สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในช่องของ Xier Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการผ่านดันคลั่งนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นด่านใดๆนะครับ หลักๆก็คือจะมี trick ที่เขาใช้กันอยู่ประมาณ2 trick กันนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอผ่านตัวละคร My Kiss Me แล้วกันนะครับ อันนี้คือเป็นจังหวะที่เขาไปลงกัน แล้วผมก็ไปขออนุญาตเป็นเด็กเกาะเบาะนะครับ แล้วก็คุณคิสบอกว่าฉันขายสวยอย่างเดียว ไม่ได้ขายสาระนะครับ ผมก็เลยต้องเอาคลิปนี้มาลงให้นะครับ ก็คือจะอธิบายว่าในทีมเนี่ยใช้อะไรกันบ้างในการผ่านดันคลั่งนะครับ ใน คลิปที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นดันคลั่งอยู่ที่ด่าน 10 เนาะ มอนทุกตัวก็จะมีเลือดอยู่ประมาณ 300,000 กว่าเนาะหลักๆก็คือเซียนนะครับ จุติ 2 เซียนก็คือใช้ skill ผ่า random นะครับ ไม่ว่าจะผ่าโดนตัวเราเองมีโอกาสต้องพูดว่ามีโอกาสผ่าโดนเราเองหรือผ่าโดนศัตรูนะครับ ถ้าผ่าโดนศัตรูเนี่ยเลือดก็จะลดแบบแทบจะมิดหลอดเลยนะ แล้วก็ tactic ที่2เนี่ยจะสังเกตว่ามีคนใช้ต่างไปจุติ 2 อยู่ เนี่ยแหละคือ key สำคัญ ก็คือ ในส่วนของต่างไปจุติ2เนี่ยจะมีความสามารถก็คือ skill พิษ จะสังเกตว่ามันมีตัวเขียวๆอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเรารอมาดูตอนจบ turn เนี่ยมันนับคือไอพิษของต่างไปเนี่ยมันเป็นพิษ skill จิตเนาะมันจะไม่เหมือนกับ พิษทั่วๆไปอย่างลกซุนอะไรอย่างเงี้ยนะไม่น่าเอามาเทียบเลยก็ว่าได้นะ คือพิษเนี่ยมันจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเนาะสังเกตว่าพอมันจบ turn เนี่ยมันจะเริ่มมีการเลือดลดเป็นคืบๆแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนิดนึงเนี่ยเราเริ่มแบบแจกพิษต่างไปไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวรอดูว่าไอ้เลือด300,000เนี่ยพอลดทีเนี่ยพอลดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเนี่ยมันคุ้มค่ามาก ซึ่งจิตต่างไปได้พังงานแล้ว แต่ว่าคนที่จะสามารถ ใช้จิตต่างไปได้เนี่ยต่างไปจะต้องมีจุติอยู่ที่ขั้น 2 ก่อนเนี่ยสังเกตจากในคลิปตอนเนี้ยโอ้โห คือเลือดลดเป็นคืบเลยอะเลือด 300,000 อะไรอย่างเงี้ยก็คือลดเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย key หลักๆเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องเป็นเซียน ไม่ต้องมีเซียนในตี้ก็ได้ ถ้าเซียนมันหายากนะอาจจะไปซื้อ ID เด็กมาจุก่อน แล้วก็เอามาผ่าเล่นพาเพื่อนด่าน พาเพื่อนผ่านด่านอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าคนที่แบกอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือต่างไปเนาะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราแบบแจกพิษไปเรื่อยๆแล้วเรารอ ยื้อ turn ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเอฟเฟกต์แล้วแหละแบบได้ผลแล้วที่เหลือก็คืออยู่ที่ความแบบขาแข็งของเราแล้ว แต่ว่าต่างไปเนี่ยมันอาจจะลงได้ไม่ทุกด่าน มันอาจจะลงได้แค่พวกด่านหลังๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะด่าน 10 อะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจมันมีด่านอะไรบ้างแต่มีไม่ใช่ทุกด่านที่ลงได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเซียนก็ยังมีส่วนที่จำเป็นอยู่เนาะแต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าโหผมต้องจุแล้วแหละครับเพราะว่าแบบผมอยากลงแล้วอะไรเงี้ยก็ยังมีหนทางอีกมากมายนะอย่างซื้อ ID ไก่มาจุอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะหรือว่าไปถามคนที่เป็นเซียนเนี่ยถามเขาว่าว่างช่วงไหนบ้างช่วยแบกผมหน่อยครับพี่อะไรเงี้ยหรือไปติดตาม stream My Kiss Me ก็ได้นะให้เขาแบบ มาผ่าให้หน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยมาโชว์ผ่าอะไรเงี้ยพากีกี้ผ่าอะไรก็ว่าไปนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะพูดถึงในส่วนของ trick ทั้ง2อันและที่ใช้การผ่านเร็วๆเนี่ยจะสังเกตว่าเนี่ยคือดันข้าง10เอาจริงๆคือใช้เวลาผ่านประมาณ5นาทีนะถ้าผ่าติดบ่อยๆหน่อยก็อาจจะเร็วกว่านี้แต่นี่ก็ถือว่าเร็วแล้วแหละสำหรับผมนะในดันข้าง10ตอนนี้นะ อ่ะถ้าใครมี trick อะไรก็สามารถแนะนำมาได้นะแล้วคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณปาร์ตี้วานตี้นี้ด้วยนะที่เขายอมอนุญาตให้เราแบบ record จอแล้วก็อธิบาย trick อะไรเงี้ยนะเขามีพาผ่านด่านกันเนาะใครที่แบบ เขาเรียกว่าไงกำลังติดปัญหาดันคลั่งอยู่ก็นำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ได้เนาะแล้วต่างไปเนี่ยใครที่หาไม่ได้ก็แน่นอนตัวเกมมี support เราอยู่เสมอนะครับก็คือมันจะมีแพ็กเกจเลือกจิตต่างไปอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่เลือกจิตต่างไปซื้อเราได้การันตีต่างไปแบบทั้งสร้อยทั้งดาวทั้งจิตอะไรเงี้ยก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับฝากคลิปนี้ด้วยนะครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามกันได้โอเคครับและนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ด้วยคลิป gameplay ของด่าน10ที่เหลืออยู่แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ